สวัสดีครับ สวัสดีพ่อพี่น้องทุกคนเด้อครับ มื้อนี้ผม TUTA Farm นะครับสิพาพี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศในช่วงเช้าๆนะครับ ที่เรา อ่าก่อนที่เราจะปล่อยอ่างัวลงแปลงปล่อยนะครับผม อ่านี่ครับบรรยากาศอยู่คอกเฮาฟาร์มเฮานะครับ ค่อนข้างที่จะ อ่างัวก็เริ่มที่จะตื่นแล้วนะครับ แล้วก็งัวก็เริ่มที่จะเดินหาอาหารแล้วนะครับ ผมเพราะว่าเป็นช่วงเวลาที่ อ่างัวนะครับจะ อ่าได้กินหญ้าของเรานะครับแต่ว่าเรา ก็สิรอสักพักนะครับ ช่วงนี้เราก็สิให้ <coughs> พวกเฟียงนะครับ ไปก่อนนะครับ เพราะว่า อ่าเราสิ รองท้องนะครับงัวนะครับด้วย พวกเฟียงนะครับ ผมเพราะว่าการที่เรา ให้เฟียงยามยามมื้อเช้านะครับข้อดีของมันนะครับก็คือ อ่ามันจะเฮ็ดให้งัวนะครับบ่ได้ขี้เหลวมากเกินไปนะครับผม <coughs> นี่นะครับงัวก็จะ อ่าเริ่มที่จะ อ่าลุกขึ้นนะครับ แล้วก็จะหาอาหารของมันนะครับเราก็จะให้กินเฟียงนะครับ เพราะว่าเฟียงนะครับเป็น แหล่งอาหารสำคัญสำหรับงัวเลยนะครับ ว่างัวสิ อ่าบ่ขี้เหลวมากเกินไปนะครับ ผมอันนี้คือคือแนวทางของเราบริหารนะครับ นี่ครับเราก็จะกรอกให้แบบนี้เลยนะครับ ผมเดี๋ยวงัวก็จะมากินเองนะครับ อ่านี่แหละครับก็คือการบริหารจัดการแบบบ้านๆนะครับพี่น้องครับ อ่าอันนี้เป็นแม่บอกของเรานะครับ อันนี้แม่ลูกนะครับพี่น้องครับ อันนี้เป็นแม่ อันนี้เป็นลูก อ่าพี่น้องก็สังเกตเบิ่งนะครับ แม่ตอนนี้ก็สถานะท้องนะครับ ผมก็รอมื้อคลอดอีกสักประมาณสองเดือนถึงสามเดือนนะครับ อันนี้คือประมาณการนะครับ ผม ส่วนลูกตอนนี้คือสถานะ ก็ให้นมลูกอยู่นะครับก็เลยมีโครงสร้างค่อนข้างที่จะผอมจักหน่อยหนึ่งนะครับผม <coughs> อ่านี่ครับพี่น้องครับเบิ่งครับ อ่า งูงัวน้อยก็ หยอกกันนะครับผม อ่างัวน้อยก็หยอกกันนะครับ อ่านะครับงัวก็ มักให้ลูบให้คลำนะครับพี่น้องครับ อ่าตาม อันนี้ก็เป็น อ่าพ่ออ่าลูกของ พ่อพันธุ์คุ้มฝูงของเรานะครับพี่น้องก็สังเกตเบิ่งนะครับ เป็นตัวผู้นะครับ ผม เลี้ยงโดยใช้หญ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์พี่น้องครับ เบิ่งผลลัพธ์ที่ได้นะครับ อ่า ผลลัพธ์ที่ได้ก็จะประมาณนี้เลยนะครับ อายุประมาณหกเดือนนะครับสี่สี่ห้าหกเดือนนะครับ ประมาณการนะครับ ผม นี่ครับโครงสร้างนี้เกิดจากการที่เราเลี้ยงโดยใช้หญ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์เลี้ยงแบบบ้านๆพี่น้องครับ นี่ครับ อ่านี่แหละครับพี่น้องครับ เบิ่งบรรยากาศในช่วงเช้าๆนะครับผม ตัวนี้นะครับกะจริงๆแล้วตัวนี้โครงสร้างค่อนข้างจะใหญ่นะครับแล้วก็เนื้อหนังก็ค่อนข้างจะหลายพร้อมนะครับพี่น้องครับ แต่ว่าเนื่องด้วยที่มันต้องให้นมลูกนะครับ มันก็เลยมีโครงสร้างที่ อ่าน้อยลงนะครับ จ่อยลงนะครับ ว่ามันต้อง สูญเสียนะครับผมพวกกล้ามเนื้อนะครับ ในการให้นมลูกนะครับ นี่นะครับเป็น แต่ก็เราก็บ่ได้ คิดอิหยังนะครับ เพราะว่า เดี๋ยวเมื่อมัน ลูกออกนมหรือมันอยู่ในสถานะตั้งท้องนะครับงัวก็จะกลับมาอ้วนปกติคือเก่านะครับ อันนี้คือแม่นะครับ เราก็สังเกตแม่นะครับ แม่ก็แต่ก่อนก็จ่อยคือกันนะครับในนี้ก็เริ่มอ้วนขึ้นมาแล้วนะครับ เพราะว่าสถานะตั้งท้องพี่น้องครับแล้วโดยความตั้งท้องมันก็มีท้องมันก็ใหญ่ขึ้นพร้อมนะครับ บวกกับ อ่าเนื้อหนังที่มันเพิ่มขึ้น การกินก็หลายขึ้นพี่น้องครับ นี่แหละครับ แม่เป็นแม่บอกของเฮานะครับพี่น้องครับ แม่บอกก็ติด ฮินดูบราซิลมาจักหน่อยนึงนะครับผม ลูกออกมาก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ใส่พ่อพันธุ์คุ้มฝูงพี่น้องครับเบิ่งครับ นี่ครับในช่วงบรรยากาศเช้าๆนะครับกระทายให้กับพี่น้องได้เบิ่งนะครับผม โอเคครับคลิปนี้นะครับกับพ่อมีกันนะครับความลังถึงใจกับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับTUTA Farmในเด้อครับขอบคุณครับ